วัดหนองแวงพระอารามหลวง อธิษฐานขอพร เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง วัดหนองแวงเดิมชื่อวัดเหนือ ตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสอง สร้างพร้อมกัน สี่ วัด คือ วัดกลาง วัดใต้ และวัดแขก โดยท้าวเพียเมืองแพน เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดขอนแก่น เดิมวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อให้พ่อค้าประชาชนได้มาทำบุญในสมัยนั้น เหตุที่เรียกว่าวัดเหนือ เพราะตั้งอยู่ต้นน้ำชีไหลลงสู่บึงบอนหรือบึงแก่นนคร และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหนองแวงตามต้นแวงหรือต้นกกที่เกิดรอบๆวัด พระมหาธาตุแก่นนคร อนุสรณ์สาธุชน หรือพระธาตุเก้าชั้น มูลเหตุในการสร้างพระธาตุตามฝันที่เป็นจริง โดยพระธรรมวิสุทธาจารย์ หลวงพ่อคูณ ขันนติโก เจ้าอาวาสองค์ที่เก้า ท่านได้รับพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบแปด ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และได้รับอีกครั้งตามนิมิตจากพม่า ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับเงินเป็นทุนตั้งต้นในการสร้างจากสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รวม หก ปี เพื่อถวายแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี และเป็นมหามังคลานุสรณ์ สองร้อย ปี เมืองขอนแก่น ลักษณะขององค์พระธาตุ องค์พระธาตุมีเก้าชั้น ที่ฐานพระธาตุกว้างด้านละ ห้าสิบ เมตร เรือนยอดทรงเจดีย์จำลองแบบจากพระธาตุพนม ความสูงขององค์พระธาตุ แปดสิบ เมตร ลักษณะที่สมบูรณ์ประกอบด้วยพระจุลธาตุสี่องค์ ตั้งอยู่สี่มุม และมีกำแพงแก้วพญานาคเจ็ดเศียรล้อมรอบ ผสมผสานศิลปะจากหลายๆประเทศในอินโดจีน หลวงพ่อคูณตั้งใจให้พระธาตุเป็นรูปทรงพีระมิด แต่สามารถมีพื้นที่ใช้สอยได้ ทางคณะสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นผู้ออกแบบให้ มองดูอีกทีก็เหมือนรูปคนอีสานตากแหอีกด้วย บนชั้นสูงสุดคือชั้นที่เก้า มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานในบุษบกอีกเช่นกันเหมือนชั้นที่หนึ่ง และเป็นที่ชมวิวเมืองขอนแก่นที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา เจ้าอาวาสพระธรรมวิสุทธาจารย์ หรือหลวงพ่อคูณ เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่เก้า ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สร้างองค์พระมหาธาตุแก่นนครอนุสรณ์สาธุชน นับว่าเป็นยุคที่วัดมีการพัฒนามากที่สุด ท่านได้มรณะเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันได้เก็บสรีระสังขารของท่านไว้ให้กราบไหว้อยู่ในองค์พระมหาธาตุ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันองค์ที่สิบ พระครูปริยัติธรรมวงศ์สุพลธรรมวโส ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง ชั้นตรี ชนิดสามัญในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วีน่า ธนวรรณพันเทศ ไทยดรีมทัวร์ อ่าน